ไหนนะคะ
แล้วตามองสบตา แล้วเธอก็ถามว่า เอาเพื่อนมาเป็นอีกคนไหมครับ
เฮ้ย มึงจะขยันได้ขนาดนั้นน่ะ
หน่วยส่งเสริม
ไหนนี่
ปากดี
ได้แล้ว
มาขวางทำไมอรชุน
อารมณ์เสียอะไรเราพระหลานหลวงนะแม่หน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้าแบนปากบานเจีย
ขวาง
นี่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  อัญชลี
เชิญทัน
เออ ชื่ออะไรนะ
หายไปจำเรื่องไหนมาเนี่ย
อะไรนะ
อัญชลีเมียน้อยมึงไงฮะ
อ้าว
รู้ได้ไงว่ามีเมียชื่ออัญชลี
ก็เขาตรวจโทรศัพท์เจอ
เดี๋ยวถีบ ส่งเสริมจริง
กูพูดไปงั้นแหละ
น่ารำคาญ
ๆอัญชาอัญชาเดียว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 นี่ ฉันว่านะเธอเนี่ย ที่อารมณ์เสียเนี่ย ฉันว่าเธอเนี่ยอยากจะมาแบบเขาแบบชนทิชาแต่เธอมาไม่ทันใช่ไหมล่ะ ก็เลยต้องอกหักอกดอกนี่เอาเวลาที่มายุ่งเรื่องคนอื่นเขาเนี่ย เอาเวลาที่ว่างๆเนี่ย ไปดูแลตัวเองดีกว่านะนะทำให้ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นเขาบ้างไม่ใช่สอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่นเขาอะ
แหม ไม่ปากดีไปเถอะอรชุน
ขี้ฉาเขานี่หว่าเนี่ย
ว่าแต่คนอื่นเขาขี้อิจฉาที่ตัวเองล่ะโถเอ้ยอิจฉาพี่รักชาติก็ไม่บอกอยากจะเป็นยอดขุนพลฝีมือก็ไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลย นิสัยตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะอรชุนนิสัยไม่ดี
เรื่องของฉันนี่เธอกับฉันนี่ก็ไม่แตกต่างอะไรกันหรอกห้าสิบห้าสิบคนละครึ่งนะ แล้วเผลอที่เธอเยอะกว่าฉันอีก นี่อัญชัน จะบอกอะไรให้นะพี่รักชาติเนี่ยเขามีคนรักใหม่แล้วไปไหนแล้ว
จะมาจับได้อีกก็อยากเหยียบขัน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 